สายค้าขายห้ามพลาด วันนี้เรามี 2 รุ่นสุดฮิตสำหรับคนอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง Suzuki Carry Food Truck ปี 2023 ปะทะ Toyota Revo ตู้ทึบแห้งปี 2019 คันไหนตอบโจทย์งานบรรทุก คันไหนเหมาะกับขายของบนรถ มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ประกอบการรุ่นใหม่หัวใจเต็มร้อยทุกท่าน วันนี้ดิฉันขอพาทุกท่านมาพบกับโอกาสทองที่จะเปลี่ยนความฝันของคุณให้กลายเป็นความจริง นี่คือ Suzuki Carry 1.5L Food Truck ปี 2023 คันนี้ รถสภาพสวยจัด ใหม่น้อยสุดๆ เพียง 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เหมือนได้รถใหม่ในราคามือสองเลยนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ทรงพลัง ตอบสนองทันใจ กำลังสูงสุด 96 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิด 135 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบต่อนาที ให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะขนของหนักแค่ไหนก็ไปได้สบายๆค่ะ ระบบส่งกำลังเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ทนทาน ดูแลง่าย ประหยัดน้ำมัน และให้คุณควบคุมรถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ช่วงล่างแกร่งทนทาน ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกได้อย่างดีเยี่ยม มั่นใจได้ทุกการเดินทาง ไม่ว่าเส้นทางจะขรุขระแค่ไหนค่ะ พื้นที่กระบะท้ายเปิดได้ 3 ด้าน เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ให้คุณดีไซน์ร้านค้าเคลื่อนที่ได้ตามใจชอบ จะเปิดเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหาร หรือขนมหวานก็ลงตัวสุดๆเลยค่ะ อย่ารอช้านะคะ โอกาสดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆเลยค่ะ Suzuki Carry 1.5L Food Truck ปี 2023 ไมล์ 6,000 กิโลเมตรคันนี้ พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณแล้วค่ะ Toyota Revo 2.4J ตู้ทึบ ปี 2019 รถทำเงินสุดคุ้ม สเปคเด่นขนของจุใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่เรียกได้ว่า รถทำมาหากินคู่ใจผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านกันค่ะ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo Single Cab 2.4J รุ่นปี 2019 ที่มาพร้อมกับตู้ทึบแห้งแบบนี้เลยค่ะ เครื่องดีเซล 2.4 ลิตร 150 แรงม้า ที่สำคัญคือแรงบิดสูงถึง 343 นิวตันเมตรในรอบต่ำค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ต่อให้บรรทุกของหนักเต็มตู้ ก็ออกตัวแรงดีไม่มีอืดแน่นอน และที่รู้กันดีคือ ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมันค่ะ ภายในอาจจะดูเรียบง่าย เน้นใช้งานทนทาน แต่หัวใจหลักของรุ่นนี้คือความคุ้มค่าค่ะ ทั้งราคาค่าตัวมือสองที่จับต้องได้ ค่าบำรุงรักษาต่ำ อะไหล่หาง่าย และแบรนด์โตโยต้าที่ไว้ใจได้ ทำให้รถคันนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากินที่คืนทุนเร็วมากจริงๆค่ะ สรุปสั้นๆ คือ ทน อึด ประหยัด บรรทุกคุ้ม ใครสนใจอยู่บอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่น่าลงทุนมากค่ะ ถ้าเน้นขายของหน้าร้านเคลื่อนที่ พร้อมรูปลักษณ์ฟู้ดทรัคโดดเด่น Suzuki Carry ปี 2023 คือคำตอบ งานใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมัน จัดเต็มเพื่อสายขายของโดยเฉพาะ แต่ถ้าคุณต้องการรถบรรทุกของหนักๆ วิ่งงานขนส่ง ใช้งานสมบุกสมบัน Toyota Revo ตู้ทึบแห้งปี 2019 ก็ยังเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า แข็งแรง ทนทาน เลือกแบบไหนก็ปัง ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และงานของคุณเลยค่ะ เลือกรถที่ใช่สำหรับคุณ แล้วแวะมาชมตัวจริงได้ที่ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 โทรเลยที่ 086-123-4449 ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ